ค่ะ หามาทำกินมื้อนี้สิทดลองเฮ็ดแกงส้มปลาข่อเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดครั้งแรกในชีวิตต้องช่วยกันเฮ็ดบัดทีนี้ก็สิบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอน
เคย ครั้งแรกเดะนี่
เพราะว่าก็สิเบิ่งจาก YouTube เด้อค่ะเด้อก็สิช่วยกันเฮ็ดมานึ่งตึงเตาแล้วบัดนี้นั่นขิงกระชายขุดมาจากสวน
แม่น
แล้วก็ปอกบักหุ่งใส่
ก็สิเพิ่มเติมเพิ่มเติมความแซ่บโดยตำเครื่องแกงเจ้าของเสริมนำ
บ่ก็สิตำเนื้อปลาต้มเนื้อปลาใส่ปลาข่อนที่เราหามาได้มื้อนี้แหละ
นั่นแหละ
แล้วก็สิทอดปลาโตสีใหญ่ๆแหน่เพราะว่ามันต้องช่วยกันเฮ็ดอ้าวทอดบ่ทอดปลานะท่าน
มา แล้วแต่ครับ
อ้าว
แกงส้มปลาทอด
เออ
ได้เบิดนั่นล่ะ
ก็ทอดปลาไว้ส่วนหนึ่งต้มเอามาตำเนื้อปลาใส่พริกแกงส้มอีกส่วนหนึ่งเพื่อความเข้มข้นจ้า
อืม ครับ แม่น ชะอมทอดก็ได้
บ่บ่บ่
บ่แซ่บนะ
อืออันนั้นก็ต่างหาก อันนี้มีปลาแล้วบ่ใส่ชะอมสิเอาสูตร
น้ำข้นๆ
สิเอาสูตรยายมุยนี่แหละ เอาแบบข้นๆบ่สูตรยายมุย
บ่แล้วสูตรผมนี่แหล้ว สูตรผมนี่แหละ
จำได้แว่วๆอยู่
ผมก็จำได้คือกัน
<laughs> วันนี้ก็ทอดปลาขอแล้ว ผักบักทั่วบักทั่วเป็นหลักเก็บของยายๆบักฮุงได้มาจากเฮือนแม่อ้อยอือพอขาวๆตำพริกแกงแล้วก็
แม่น
จีกเนื้อปลาใส่ความเข้มข้นอืมความนัวพริกแกงซื้อมากับอ่าตำหัวหอมกับกระชายเพิ่มไปอีก
แม่นกับบักพริกเพิ่มนิดนึง
อืมเรียบร้อยละต้องส่งตาโดยก่อนหมู่อืมนี่แล้วเรียบร้อยละของตาโดยนั่นปลาหมูต้มของอันนี้ปลาอยู่เทิงต้มกะอิหยังอ่ะเขาเอิ้นว่า แต่สาวเจ้ยจริงๆเลยมักอยู่ปลาหมูต้มเพราะว่าน้ำมันสิได้เข้าไปนำปลาจั่งซี้นะจั่งสิแซ่บเนาะเก็บตกให้เบิ่งหามาทำกินเมนูนี้ก็บ่ได้เฮ็ดได้ง่ายๆเด้อค่ะ เบิ่งทาง YouTube นำเฮ็ดไปนำก็หิวข้าวแรงแล้วบ่ได้กินอ่างส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องแกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนบ่เขาเอิ้นจั่งซั้นบ่
จากบ่แน่ใจ
แกงส้มปลาที่เราหามาได้ปลาข่อน ไปลุยหิวข้าวแรงแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ